หลังจากทำผลงานอันยอดเยี่ยมกับทีมนิวคาสเซิลครับเอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมเนี่ยก็มีคำถาม เรียกว่าคนอื่นแฟนบอลนะฮะครับที่มีคำถามใส่เอ็ดดี้ ฮาวว่าเขาเนี่ยจะอยู่คุมทีมไปนานหรือเปล่าทางด้านเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยก็บอกว่าเขามีความสุขมากกับการทำงานร่วมกับกลุ่มทุนซาอุร่วมกับแดนเอชเวิร์ดแล้วก็การเสริมทีมเสริมทัพอะไรเนี่ยก็เป็นไปตามแผนที่เขาต้องการฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีความคิดอื่นเลยที่ว่าจะต้องออกจากนิวคาสเซิลสิ่งที่เขาต้องการคือการอยู่กับนิวคาสเซิลนานที่สุดเท่าที่เขาอยากจะอยู่ตื่นเต้นมากๆกับฤดูกาลหน้าและหลังจากนั้นอีกด้วยมันแปลว่าเขาเนี่ยฝากอนาคตไว้กับนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันกับที่แฟนบอลก็ฝากความหวังไว้กับเอ็ดดี้ ฮาวเหมือนกันฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับที่นิวคาสเซิลจะได้กลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลาดเนี้ยสำคัญมากครับสำหรับการซื้อขายนักเตะการดึงนักเตะเข้ามาเพื่อเพิ่มศักยภาพทีมก็รอลุ้นไปด้วยกันครับสำหรับแฟนบอลทูนอาร์มี่ว่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ช่วงหลังก็มีข่าวในการดึงซูเปอร์สตาร์มาจากที่ไม่เคยคิดว่าจะดึงแฮร์รี่เคนตอนนี้เริ่มมีเรื่องราวของแฮร์รี่เคนเข้ามาเนย์มาร์แสดงว่าหลังจากนี้นักเตะที่เคยซื้อในเกรด B B บวกเกรด A มันน่าจะกลายเป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้นก็ต้องเฝ้ารอติดตามกันครับสำหรับผลงานของนิวคาสเซิลและ ผู้จัดการทีมคนเก่งคนนี้เอ็ดดี้ ฮาว